ตำซั่วท้องปลาแซลมอนจ้า สวัสดีค่ะ พ้อกันคือเก่าจ้ากับอีหล่าพาเลาะมา มาค่ะ มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้ตำซั่วขนมจีนท้องปลาแซลมอนทอดกรอบๆเด้อค่ะพี่น้อง กินคู่กันกับอันต้มพะโล้ขาไก่โตะขาใหญ่ๆอวบๆเด้อค่ะพี่น้อง เอาบ่มีหม่องวาง วางข้างๆนี่เนาะจ้ะ ต้มมาแบบเปื่อยๆขาใหญ่ๆอวบๆเด้อค่ะ ใส่ซีอิ๊วหลายเนาะค่ะพี่น้อง ขาดำคือลือเลยจ้า เว้าแล้วบ่รอช้าเด้อจ้าพี่น้อง มาจ้า มาจวดๆนำกันเด้อจ้า อืม ท้องปลา กรอบแฮงค่ะพี่น้อง อืม เนี่ยค่ะ เส้นขนมจีนอยู่ข้างล่างเนาะจ้ะ ผักกินกับเฮากะมีอยู่สองอย่างเนาะค่ะ เป็นมะระขี้นกเนาะค่ะ แล้วก็ผักบุ้งจ้ะ อืม เนี่ยค่ะ มะเขือตอแหล มื้อนี้จวดแต่เช้าเลยเด้อจ้ะ อืม มะระขี้นก เนี่ยค่ะพี่น้อง อืม แซ่บบักคักเลยค่ะพี่น้อง ขาเปื่อยดีดีค่ะ อืม ขนมจีนเส้นน้อยๆเหนียวๆนุ่มๆเด้อจ้ะพี่น้องบ้าค่ะเส้นงามคักกะด้อค่ะ อืม ป๊าด เส้นขนมจีน เหลือบักส้มมาหน่วยหนึ่งค่ะพี่น้อง อื้อหือ ส้มสายน้ำผึ้งแท้เด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นจะมีความแบบ เปรี้ยวๆอมหวานเด้อค่ะพี่น้องแซ่บเด้อจ้ะ อืม อืม แซ่บเข้ากันบักคักเลยค่ะพี่น้อง อืม จวดจาดแต่เช้าเลยค่ะพี่น้อง ตำซั่วขนมจีนเนาะค่ะ ใส่ท้องปลาแซลมอนทอดกรอบๆ ป๊าดพี่น้องคะแซ่บบักคักเลยจ้ะสำหรับมื้อนี้หล้าก็สิพอไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะหากว่าหล้ากินบ่สุภาพมูมามกราบขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ซุผู้ซุคนเนาะจ้ะสำหรับมื้อนี้หล้าขอตัวลาละจ้า สวัสดีค่ะ